คิดดีๆนะใจ เมื่อวานเขาบอกว่าชอบเธอ แล้วเขาก็จูบเธอ แปลว่าเราคบกันแล้ว จะบอกว่าเป็นแฟนก็ยังได้เลยนะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
ยินดีครับ
มาต่อกับซีรีส์รักโรแมนติกกับ I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการใน EP 4 กันเลยนะครับผม หลังจากที่ณใจจูบกับอาลานไป ผู้ชายที่ทำให้หัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกครั้ง เธอก็มั่นใจว่าอาลานนี่แหละ คือรักแท้ของเธอ
ครั้งนี้แหละ ใช่แน่
และเธอก็เอาแต่เฝ้ามองดูโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา หวังว่าอาลานจะโทรมาหา แต่แล้วก็ไม่มีสายเรียกเข้าเลย
แต่การที่เขาจะไม่โทรมาเลยเนี่ย แบบนี้มันใช้ได้หรอ ฮะ
ฝั่งอาลานเองก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยและดูแลณใจโดยการซื้อของกินของใช้ไปส่งที่บ้าน ซึ่งณใจก็รู้ได้ทันทีว่าเต้าหู้เป็นคนส่งมาให้
เต้าหู้นายสั่งของเข้ามาที่บ้านปะเนี่ย คุณคริสคงได้อ่านแผนงานมาแล้วเรียบร้อย วันนี้คงเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญากันนะคะ
ด้านเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างคิสและณใจ
ยังค่ะ
งานนี้ต้องกลับมาโคจรร่วมงานกันอีกครั้ง ด้วยความที่มีเรื่องฝังใจจึงทำให้ณใจเนี่ยไม่สามารถมองข้ามปัญหาในอดีตได้ ทำให้เธอถูกตำหนิเรื่องงานในวันนี้ แต่การยังคงเชื่อมั่นในตัวณใจว่าสามารถร่วมงานกับคิสและแก้ปัญหานี้ไปได้
สิ่งที่คริสพูดมืออาชีพมาก ดีกว่าพวกขายชื่อเสียงโดยไม่สนใจคุณภาพสินค้าเป็นร้อยเท่า พี่เชื่อว่าใจหาทางคุยกับคริสได้
อาลานชายหนุ่มผู้ที่คอย take care ณใจแอบเข้าบ้านณใจเพื่อไปทำความสะอาด ระหว่างที่เขากำลังออกจากบ้านนั้นณใจดันกลับเข้าบ้านมาพอดี จึงทำให้เขาต้องรีบไปแอบ และบังเอิญได้ยินสิ่งที่ณใจปรึกษากับการ เรื่องที่เธอไปจูบกับผู้ชายมา
จะมีเรื่องส่วนตัวอยากจะถามพี่การนะคะ
แล้วไงใจจะถามพี่ว่า
ใจไปจูบกับผู้ชายคนหนึ่งมา จะรู้สึกดีมากๆ เหมือนใจคิดว่ามันควรจะเป็นความรักครั้งใหม่ของใจ
แต่ผู้ชายคนนั้นกลับเงียบหายไม่ติดต่อเธอกลับมาเลย จึงทำให้เขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่และบ่นพึมพำกับตัวเองว่า
ถ้าอยากรู้จริงๆไม่เห็นต้องถามผู้ชายคนอื่นเลย ถามผมก็ได้
ระหว่างนั้นเองณใจสังเกตเห็นการ์ดที่เต้าหู้เอามาวางไว้ที่โต๊ะและเพิ่งรู้ตัวว่าบ้านตัวเองเปลี่ยนไป <laughs> เพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ยสงสัยจะสะอาดเกินไปณใจจึงรีบโทรหาเต้าหู้ทันที
เต้าหู้นายอยู่ไหนเนี่ย
เมื่ออาลานรับสายเธอก็รีบยิงคำถามว่าได้ยินได้เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
นายได้ยินอะไรบ้างอะ
คุณบอกว่าคุณจูบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีมาก
จึงทำให้ณใจไม่ชอบใจนัก และเธอก็ยังมองว่าเต้าหู้เป็นเด็กสำหรับเธอเสมอ ไม่ควรรู้เรื่องนี้ จากเหตุการณ์ที่เต้าหู้แอบเข้าบ้านณใจจึงรีบเดินไปเปลี่ยนรหัสเข้าบ้าน แต่ก็ไม่ทันอาลานเขาที่แอบชิงเปลี่ยนรหัสเสียก่อน
ไม่ใช่หรอ รหัสอะไรอ่ะ
ผมเปลี่ยนรหัสแล้วนะ วันเกิดผม-1
แถมรหัสนั้นยังเป็นวันเกิดของเขาเสียด้วย ซึ่งณใจไม่สามารถจำได้ จึงต้องจำยอมปีนเข้าทางหน้าต่างบ้านตัวเอง
โอ๊ยเต้าหู้ฝากไว้ก่อนเถอะหน่อยเนี่ยนายนี่มันตัวสร้างเรื่องจริงๆเลย
โธ่บ้านตัวเองแท้ๆ แต่เข้าทางประตูไม่ได้
เต้าหู้
อยากให้ฉันเซ็นไหม
ด้านโปรเจกต์ของณใจที่ได้ร่วมงานกับคิสก็เสนอผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งคิสก็เห็นด้วยและยอมเซ็นสัญญา แต่ระหว่างคุยงานกัน
ไม่เอาปากกาคืนไปหรอ
ทั้งสองคนก็ยังจิกกัด และพยายามเอาชนะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ฉันให้ จริงๆเธอก็ควรจะภูมิใจนะที่ถูกคนอย่างฉันแย่งแฟนดีกว่าโดนพวก low profile แย่งไปนะ เพราะเธอมันเป็นพวก มนุษย์ป้าว้าเหว
ณใจได้โทรหาเต้าหู้และชวนเขามาทานข้าวเช้าด้วย ซึ่งเต้าหู้ก็มาตามนัด และในวันนี้ทำให้ณใจได้เจออาลานอีกครั้ง และรู้ว่าเต้าหู้กับอาลานคือคนคนเดียวกัน
สวัสดีจุ๊บแจง
เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อเมื่อณใจรู้ความจริงเข้า ต้องรอติดตามกันต่อไปกับ I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการใน EP หน้านะครับ
นายเต้าหู้ อาลาน